พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จไปในการประทานทุนการศึกษาของมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ หก และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาแก่นักเรียนที่มีผลการเรียนดีของโรงเรียนธรรมาธิปไตยจังหวัดราชบุรี วันนี้เวลา สิบนาฬิกายี่สิบห้านาที พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคล ซึ่งทรงเป็นประธานมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ หก และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาเสด็จไปยังโรงเรียนธรรมาธิปไตยอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีโอกาสนี้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวจากนั้นได้ประทานรางวัลครูดีเด่นมีจิตอาสาและนักเรียนที่สร้างชื่อเสียงให้แก่โรงเรียนต่อจากนั้นประทานทุนการศึกษาของมูลนิธิแก่นักเรียนที่มีผลการเรียนดีสำหรับโรงเรียนธรรมาธิปไตยก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลเพื่อเป็นโรงเรียนแบบอย่างตามโครงการอบรมนักเรียนในเรื่องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เจริญรอยพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวต่อมาได้รับการอุปถัมภ์จากมูลนิธิวชิราวุธานุสรณ์และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับการอุปถัมภ์จากมูลนิธิเจ้าฟ้าเพชรรัตน์ปัจจุบันดำเนินพันธกิจร่วมกับมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ หก และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนรวม หนึ่งร้อย คน มีนางสาวสุภานี พงพุทธชาติดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ก่อนเสด็จกลับได้ทอดพระเนตรการกล่าวสุนทรพจน์เรื่องชนะศึกบางแก้วโดยเด็กหญิงนิชาพัฒน์ชัยงามนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ที่ชนะเลิศระดับประถมศึกษาตอนต้นในการประกวดสุนทรพจน์เนื่องในโอกาสครบ สองร้อยห้าสิบ ปีศึกบางแก้วจัดโดยมูลนิธิชนะศึกบางแก้วร่วมกับศูนย์วาทศิลป์วัดพระศรีอานอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี